เรือโยงไม้สีฟ้านะคะท่านผู้ชมนานๆจะได้เห็นสักทีนะคะ หาดูได้ยาก หลายๆท่านบอกเรือโยงไม้มีมนต์เสน่ห์ใช่ค่ะน่าอนุรักษ์ไว้ก็ยังใช้งานได้ดีนะคะตอนนี้ก็ใช้ลากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือทรายเรือดินแล้วก็มีเรือโป๊ะเบา มีเรือขนปูนนะคะยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะแต่ช่วงหน้าน้ำหลากก็จะ ใช้น้อยลงเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงก็จะใช้เรือไอ้โมงแทนส่วนใหญ่ เพื่อความปลอดภัย วิ่งไปป่าโมกอ่างทองนะคะ ลากเรือโป๊ะเบา ส่งขนดินขนทรายค่ะโอ้ยสี่ลำเลยนะคะ วิ่งไปฉิวเลย ขออภัยค่ะ <laughs> ไอ น้ำระดับนี้ก็ สบายๆของพี่กัปตันนะคะน้ำนิ่งๆช่วงน้ำทะเลกำลังหนุน ตอนนี้ก็9 นาฬิกากว่าๆก็จะไปถึงป่าโมกอ่างทองก็น่าประมาณเที่ยงๆ ลำเดียวนะคะลำเล็กดึงเรือใหญ่ดึงเรือโป๊ะเบา สบายสบายเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ